อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนหาแม่ให้มั่วเลยทำไปทิ้งไปแล้วไม่เก็บอ่ะของ
<laughs> เบาเบาเข้าคลิปแล้วเนี่ย
โอ้แล้วจริงๆนะพวกมันเนี่ยไม่เก็บของเนี่ยที่ว่ามันทำไปทิ้งไปแล้วหาแล้วมาด่ากูว่าไม่เจออะ
เออ อืม เข้าในคลิปแล้ว
โอ้โห ไอ้เครื่องนี้มันก็อยู่เนี่ยมันก็ขีดได้ทางไม่ขีดไปได้มันเป็นไรไปมันพังมันพังเลย
อันนี้ใช้น้ำอะไรเนี่ยลุงมุ้ย
ประปาที่
โอ้โห
พังเลย เนี่ย
ต้องน้ำสะอาด
มันเป็นน้ำสะอาดดูดูยางอยู่เลย
อืม โอ้ยาง <laughs> ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ <laughs> ก็
ล้างไว้มันเปื้อน
พบกับผมเอกลังกรทักแอนฟาร์มอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปเป็นหมอกันฮะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้หมอจะมากี่คน
โอ้ยอะไรอะไอ้นั่นอะไรไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้กองไอ้เครื่องมือตรงนั้นน่ะ
หลังจากที่หว่านข้าวไปเมื่อวานก่อนนี่นะครับเจ็ดสิบห้าไร่
น้ำ
วันนี้เตรียมน้ำฮะ วันนี้เป็นหมอกันฮะ ทั้งหมด กี่ถังวะเนี่ย แปดถัง เตรียมน้ำไปแปดถังนะฮะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า
ไหว แน่นอนจริงอะ
<laughs> แล้วนี่ก็เป็น
ใส่ถังว่าห้าถังก็แย่แล้ว
เป็นสาลี่ที่ผมมารีวิวตอนที่ที่ทำไป น่าจะเดือนที่แล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วก็จะเป็นสภาพนี้นะฮะ แต่นี้ยังไม่ได้เอาออกไปใช้งานนะฮะ ยางก็อ่อนไปแล้ว แล้วใส่น้ำตั้งแปดถังนะครับ <laughs>
ทดสอบกำลังไง
ทดสอบกำลังรถครับ กำลัง
สอบแล้วกำลังสาลีไงทำใหม่
ทดสอบว่าจะบรรทุกได้แค่ไหนครับ ตอนนี้
ตันไหมว่างั้น
<laughs> ตอนนี้โหลดไปแล้วครับ
ไม่ได้นอนใส่เขา
อันนี้จะไม่มีกล่องเก็บของนะฮะ ไม่มีกล่องเก็บของก็จะมีแค่ที่วางท่อสูบน้ำ นี่ทำไว้ทำไว้เผื่อวางท่อสูบน้ำนะครับ สองข้าง แล้วก็ สามารถเอามาต่อกับรถไถ รถแทรกเตอร์แบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย เอามาพ่วงแบบนี้ได้เลย ใส่สลักนะครับ
มานอนดึกง่ายถั่ว
นอนหรือเปล่าไม่รู้คืนกูไม่เห็นมันนอนสักคืน
ลักษณะของคอก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
เออ
ตีสี่ตีห้ามันยังไม่นอนเลย
หนา อันนี้เหล็กหนาพอสมควรฮะ เพลากลาง เนี่ย เพลาตัวนี้หนาฮะ
เกมเมอร์
หนาก็
เป็นไรมันบ้าอะไรมันไม่รู้
สองนิ้วครับ สองนิ้วแล้วก็ปอก ปอกอีก ปอกหนาประมาณห้ามิลครับ
นี่จะพอเหมือนกันน่ะนะตีหนึ่งที่ยังไม่เข้านอนเลยน่ะ
กระป๋อง
หน้าโทรทัศน์น่ะ
พื้นที่ใช้สอยยาวสามเมตรฮะกว้างเมตรเก้าสิบ
กินเหล้าตีหนึ่งนี่ไม่ได้กินเหล้ายังเบาๆหน่อยตีสองนู่นทีอะ
ทำภาษาไง
ตอนเช้า
ก็เดี๋ยวไปเติมลมนะฮะ น่าจะไปไม่ไหว
เสียงก็เริ่มเข้าภาษาได้แล้วนะ
น้ำคลองไม่มี ปกติจะไปเอาน้ำคลองน้ำน้ำตามเหมืองนะฮะ
ทุกวันนะมันอยู่
ตอนนี้น้ำยังไม่มี ก็เลยต้องเตรียมไปจากบ้านนะฮะ พื้นเป็นพื้นเหล็กนะครับ เหล็กเขาเรียกเหล็กอะไร เหล็กตีนเป็ด ครับเดี๋ยวให้ดูตรงด้านท้ายนะครับ คลิปที่แล้วผมไม่ได้ให้ดูด้านท้าย เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เนี่ย ตรงท้ายที่ ตรงตรงท้ายเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เอาเหล็กเหล็กเส้นเหล็กตันนะฮะเดินยาวเลย เพื่อที่ว่า เวลาเอาบันไดมาพาดเกาะตรงนี้ เกาะเอารถขึ้นนะครับ เนี่ยจะเป็นเขี้ยวเขี้ยววางวางตรงนี้เลย ก็ง่ายดีครับ ถือว่าโอเคครับ สวยงามมาก ครับเดี๋ยวไปดูตอนผสมยาเดี๋ยวไปดูตอน เอ่อฉีดนะครับ ว่าใช้ยาอะไรยังไงนะครับเป็นยาลักษณะไหน ใช้กับน้ำแบบไหนนะครับ ถือว่าลองสาลี่เลยนะครับ ทดสอบเลยงานแรกเลยฮะบรรทุกหนักครับ ตอนนี้น้ำแปดถัง เดี๋ยวมาดูยากันครับเตรียมยาไปสองลังกับอีกสี่ขวดนะครับ
ก็ติดกันนะกาแฟ
เนี่ย
มันเจ็ดคนไหมนะ
ยาสองลังกับอีกสี่ขวดเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับให้เพื่อนๆนาๆได้ดูกัน
รอแง่งหวย
เจ้าของนาเขาใช้ยาตัวนี้นะครับ ยี่ห้อไม่ต้องดูนะฮะ นี่ให้ดูชื่อสามัญเอานะครับ ชื่อสามัญจะเป็นตัวนี้นะฮะ เพนดิเมทาลินนะครับเป็นยาเหลือง เป็นยาเหลืองส่วน ลักษณะการใช้น่าจะใช้กับ การคุมแห้งนะครับ
คุยคนเดียว
เป็นยาคุมแห้งที่ห้ามมีน้ำโดยเด็ดขาด เห็นพี่ ที่เขาฉีดเขาบอกมานะครับ มีน้ำไม่ได้ครับเดี๋ยวมันรัด ไปแล้วครับ เอารถออกไปเตรียมหน้าบ้านเติมลมครับ ยาตั้งสองลังกว่าครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้หมดหรือเปล่า ตอนนี้ก็ ทีมงาน
ไม่ยางนะมันก็เติมได้
กาแฟพุ่งใส่หน้าเลย
ลมไอ้ลมมันจะหมดไม่เติมเลยนะเกี่ยวกันน่ะ
ทีมงานหมอก็เตรียมเซตเครื่องฮะ รอวันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่ามีกี่คน
ก็เติมไปได้นะยางมันก็เติมได้ไม่เติมอ่ะ
อ๋อ เจ็ดคนครับ เรียบร้อย โอเคครับไปกันเลยครับผม
ทำงี้นะ
ไม่มันก็พูดในใจบอกพ่อกูให้มันอะไร
โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงนาแล้วนะฮะ เมื่อกี้อยู่ที่บ้านเตรียมน้ำเตรียมน้ำใส่ถัง
ถ้าเอารถมานะเมื่อกี้ไม่ได้ฉีดไปแล้วเด้อ ถังเสร็จแล้วเด้อ
ทั้งหมดแปดถังนะฮะสุดท้าย นาแปลงแรก ต้องมาตักเอาน้ำในบ่อพักครับ <laughs> เนี่ยฮะ
หน้าล้างที่เงียบมันคิดอยู่นะ อะไรไม่ใช่วะ
แรงจัดตรงนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียผมล้างไปแล้วเสีย
นาแปลงนี้ต้องมาตักเอาน้ำนี่ฮะเพราะว่ายางรถมันอ่อน ยางรถที่บรรทุกน้ำอ่อน
นาบ้านไล่ไปนานโนน
นี่สียาครับ
ขับตรงนี้ก็จบแล้วนะ
เออเห็นฉีดเห็นเอาใส่ตั้งแปดถังแล้วก็นึกว่าไม้แต่นี่ไป
มัน
กูอยากรู้พ่อมึงทำเพื่ออะไรวะ
เออ ไอ้นู้นสามสิบไร่มันจะฉีดสักกี่ถังกันวะ
เหลือเนี่ย
ก็ประมาณสองถังสองถังสามถัง
อันนี้จะตวง ตวงเอาเลยนะครับ
สามสิบไร่อะนะ เออ
โอ้โหมือพลิก
ก็สิบไร่ถังอะ
อย่างอีก
เหลืองไปเลย
นึกว่าลกหนู
<laughs> เนี่ยฮะ ตัวยานะครับ ดูตัวยานะครับ
ไปโฆษณายาเขาอีก
ทำงานจนขาวขึ้นทองยังไม่
ไม่ได้โฆษณายานะครับ
เขาไม่ได้จ่าย
ให้ดูเผื่อมีบางท่านถามนะฮะ ว่าใช้ยาอะไรคุม
ยาอยู่แล้วยาคุมแห้งอ่ะ
เป็นยาคุมแห้งยาเหลืองนะครับ
แล้วถังสองร้อยมันกี่มันต้อง
คนละอย่างกับพวกคุมเลนนะฮะ
มันกี่นั่น
ฮะ
เออ
เดี๋ยวเขาก็ไปดินให้เรา
สองมันต้องสอง
แต่ก็อันตรายเหมือนกัน
ถังสองร้อยลิตรไง
เช้าลองชิมไม่ฝางแล้วงั้นเนี่ยก็มึนๆดี
ร้อยห้าสิบ
แค่
อันนี้เป็นหัวฉีดลำไยนะครับ ที่น้องนิกใช้อยู่ตอนนี้เป็นหัวฉีดลำไย ก็จะฟุ้งๆแหลมๆนะฮะ ส่วนทางนู้นก็เป็นหัวฉีดประหยัดธรรมดานะครับ เป็นแบบเหรียญนะฮะ ถือกล้องมือหนึ่ง ถือหัวฉีดมือหนึ่งครับ ยาเหลืองมากเลย แต่ไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่ เป็นยาคุมแห้งนะฮะ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ ยาเหลืองเป็นขมิ้นเลย ลอกนี้ยี่สิบห้าไร่นะครับ จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูการตวงยานะฮะ
ไม่มีตวงเทปวดเลย
เท่าไหร่ขวดครึ่ง
ขวดครึ่ง
ครับ ขวดครึ่งก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนะครับ ถังสองร้อยลิตรนะครับขวดครึ่ง ยาเหลืองเรียกเรียกว่ายาเหลือง ยี่ห้ออะไร
อุ้ย
ยี่ห้ออะไร แล้วแต่ครับแต่มันมีตัวยาสามัญอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ยาพารา
ยา
นี่เขาถามรู้ให้ก่อนได้ป่าวะ
ยาสามัญนะครับชื่อชื่อสามัญ เพนดิเมทาลินนะครับ เพนดิเมทาลินเห็นไหมครับ
ทำหน้ายิ้ม ตรงนั้น
วันนี้ก็เอามาสอง สองยี่ห้อนะครับแต่ว่าเป็นตัวยาเดียวกันนะครับ โอ้ใช้มือคนเลยนะ
คนเหล็ก ยาทำอะไรไม่ได้นะรุ่นเนี้ย
โอ้โห เสริมใยแก้วสองชั้นครับ อันตรายนะ
มีการชิมอีกนะ
ครับเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูตอนฉีดแล้วก็เดี๋ยวผมจะลาไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube เอกลันกรทักแอนฟาร์มครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมลาไปเลยนะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
น้องเขาเป็นเราก็คือคนเดียว
ไม่รู้จักเบอร์
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮครับวันนี้ผมจะมาทำ เดี๋ยวลงไปนี่เลยเนี่ยลงไปนี่ไปขึ้น